สวัสดีชาวธาตุน้ำครับ ราศีมีน กรกฎ และราศีพิจิกนะครับ สิ้นปีนี้เขาจะทำยังไงกับคุณ เป็นพลังงานบวกๆ มอบก่อนสิ้นปีนะครับ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์การกดติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับการ สนับสนุนนะครับ ปุ่ม Super Thanks เหรียญนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงมากๆนะครับ ขอสุ่มหน่อยซิว่าสถานการณ์คุณกับเขาตอนนี้บรรยากาศเป็นอย่างไร ดูซิว่าฟังไปแล้วใช่เรื่องราวของคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่จะได้ปัดทิ้งไม่ต้องเสียเวลามานั่งดู เอาเวลาไปทำมาหาแดกอย่างอื่นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้นะครับ มานั่งเสียเวลาดูดวงทำไมก็ไม่รู้ อ่ะขอดูหน่อย ฝั่งคุณ Chariot ฝั่งเขาสามไม้เท้าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คุณบล็อกกันครับ คุณบล็อกกันหรือไม่ยอมคุยกันต่างคนต่างอยู่ คุณโกรธเขา บางคนเป็นท่านกดดันทางกฎหมาย หรือเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างไปข่มขู่เขา หรือใช้การกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างข่มขู่เขาทิ้งไว้แล้ว ไพ่ฝั่งเขาสามไม้เท้าเขาอยากไปต่อคุณครับ ไพ่คิงเหรียญก็แสดงว่าอยู่ใกล้ๆคุณนี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก ไม่พูดอะไรงั้นนะใช้ชีวิตชิวๆเขาไปนะสองดาบคิงถ้วยก็เลยเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่ไม่พูดไม่จา ต่างคนต่างอยู่มุมใครมุมมัน อีไพ่ฝั่งคุณเก้าไม้เท้าสิ่งที่คุณทำกับเขาคือการ มองเขาด้วยหางตา มึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะ มึงจะเอาไงกูเนี่ยถับใต้ไพ่เฉลยเก้าเหรียญ ถามว่าได้อะไรไหม ไม่ได้ เพราะฝั่งนู้นกระดิกตีนนะสูบบุหรี่ดื่มชิวๆไม่รู้รู้ไม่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 รู้เหี้ยอะไรเงี้ยน่ะใต้ไพ่เฉลยเก้าเหรียญคุณก็เลยอยู่ในมุมของคุณ ดูดินั่งจิบกาแฟ ฉันจิบกาแฟรอเธอ ทุย <laughs> อีสัตว์มีไพ่ชาวราศีกรกฎจิบกาแฟเหี้ยอะไรก่อน <laughs> ขออภัยนะฮะพลังงานอาจจะบวกไปนิดนึง <laughs> ไม่คุยกันเพราะอะไรครับ ขอดูสาเหตุหน่อยครับ The Sun Death ไพ่ใต้สำรับ The Star บางกรณีบางคู่บางกรณีตัดสินใจตัดจบไปนานแล้ว แต่เสือกเสือกอยู่ด้วยกันอีเหี้ยจบแล้วก็แทนที่จะแยกกันไปชีวิตใครชีวิตมันไม่ อยู่ให้เห็นหน้าเห็นตากันเป็นหอกข้างแคร่ซะงั้นฮะ The Sun Death The Star หรือแม่งใช้เหมือนชีวิตคนโสดแต่เสือกดัดจริตอยากจะมาอยู่ใกล้กันซะงั้น ตอนทะเลาะกันเลิกกันชีวิตใครชีวิตมันก็จบแล้วยังเสือกดัดสารแนมอยู่ใกล้ๆกันครับ มีไพ่ชาร์ไฟเมษสิงห์ธนูเกิดอาทิตย์ราศีพิจิก ราศีกุม แล้วทำไมไม่ไปซะให้พ้นพ้นหน้าพ้นตาซะให้จบสิ้นจบราว ทำไมคุณไม่ไปให้จบสิ้นจบราวไปล่ะ เจ็ดเหรียญแปดเหรียญกับสี่ไม้เท้านะบางกรณียังค้างคากันอยู่ทางด้านกฎหมายทะเบียนสมรสหรือมีภารกิจการงานการเงินและสิ่งบางอย่างที่เป็นผลประโยชน์ต่อกันและกันมันค้างคาไปไม่ได้ครับ ฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นหนุ่มคงไม่ต้องถามว่าเขาอยากไปไหมเพราะไพ่มันขึ้นโชว์ว่ายังไม่เห็นไพ่เชิงแบบอยากปฏิเสธอยากไปไหนนะเขายังอยากอยู่ต่อคุณอยากอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อคุณไหมฮะ สิบถ้วย The Fool ไพ่ใต้สำรับสี่ถ้วยอยากพัฒนาต่อไหมไม่ฮะครับ มีไพ่ชนะลมเมถุนตุลกุมเพื่อเกิดวันพุธนะครับเขาไม่ได้อยากพัฒนาต่อคุณแล้วฮะ ต่อให้ไพ่ขึ้นสิบถ้วยแต่ใต้ไพ่เฉลยสี่ถ้วยกูไม่เอาแล้ว ถ้าอย่างนั้นครับเขาไม่อยู่ตรงนี้ไปเพื่ออะไรล่ะ Wheel of Fortune สี่ไม้เท้านะครับ High Priestess เห็นไหมล่ะ แสดงว่าเขาแอบกลัวเสียผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง Wheel of Fortune สี่ไม้เท้าใต้ไพ่เฉลย High Priestess ครับ ยังแอบกลัวเสียผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างเช่นบ้านรถที่ดินนะหรือผลประโยชน์ทางการเงินหรือธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างทำต่อกันและกันนะใต้ไพ่เฉลย High Priestess มันอาจจะแปลได้ว่าเขายังสับสนอยู่ยังไม่กล้าตัดสินใจส่งเดชหรืออันหนึ่งมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณที่เขาเสียดาย <laughs> หรืออาจเป็นไปได้บางเคสบางกรณี คุณคือบ้านสำรองที่เขายังมองว่าคุณยังมีความจำเป็น ในชีวิตของเขามีไพ่ชนไฟแม่สิงห์ธนูผู้เกิดอาทิตย์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกผู้เกิดวันจันทร์ ครับถ้าอย่างนั้นครับ คุณคิดยังไงเขาครับ หกไม้เท้า The Moon กับคิงเหรียญคุณเองก็ปล่อยเขาไปไม่ได้หรอกนะคุณก็คาดหวังในผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากเขาเหมือนกันนะครับ คุณเองไปไหนไม่ได้อยู่แล้วครับคุณไม่มีทางเลือกเลยนะครับดูจากหน้าไพ่หรืออาจจะเป็นสันดานตัวคุณเองที่มีความรู้สึกว่าก็กูก็ยังรู้สึกกับมันอยู่อะจะให้กูไปไหนล่ะงั้นกูจะมานั่งดูคลิปนี้ทำเหี้ยอะไรล่ะเออ ก็จริงก็ถูก ยอม <laughs> เพราะงั้นเขาคิดยังไงคุณครับ อัศวินถ้วยเจ็ดดาบนะครับสี่ไม้เท้า เขายังอยากไปต่อคุณครับต่อให้ความสัมพันธ์นี้หลบหลบซ่อนๆปกปิดซ่อนเร้นเขาก็ยอม เป็นพลังงานที่ดีมากจ้ะแม่พลังงานดีมากจ้ะพ่อ ขอดูหน่อยสิผลประโยชน์ที่ว่านั้น สุดท้ายคุณสองคนตัดสินใจอย่างไรซึ่งกันและกันครับ ครับผลประโยชน์ที่ว่าหนูไม่รู้เรื่องอะไรนะขอดูหน่อยสิสุดท้ายคุณสองคนตัดสินใจอย่างไรซึ่งกันและกันครับอยากรู้ ผลประโยชน์ที่ว่าครับไพ่ใต้สำรับเด็กถ้วย คุณสองคนใช้ความรักนะครับ ใช้ความรักในการนำผลประโยชน์ตรงนั้นให้เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงต่อกันและกันซึ่งหนุ่มเห็นแล้ววุ่นมากภายภาคหน้าวุ่นมากโดยเฉพาะอีมิถุนาปีหน้านะเตรียมตัววายวอดชิบหายวุ่นวายสุดๆดูเห็นคุณพยายามจะหลบหลีกหลบหนีหลบเลี่ยงตรงนี้นะครับแต่สำเร็จไหมไม่สำเร็จหรอกใต้ไพ่เฉลยเด็กถ้วยนั่นแสดงมาคมเป็นท่านครับ มันจำเป็นต้องพึ่งพิงอาศัยเขาหรือมีบุคคลคนกลางที่จำเป็นจะต้องเรียกร้องหรือเป็นตัวนำพาความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่และหนุ่มเห็นแล้วเขาต้องการผลประโยชน์ตรงนี้มากๆแปดเหรียญสี่ไม้เท้าหรือจริงๆแล้วเขาคือกุญแจสำคัญหรือเป็นฐานสำคัญของผลประโยชน์นี้คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับ มีไพ่ชาวราศีสิงห์ราศีเมถุน ดังนั้นก่อนสิ้นปีนี้เขาจะทำอย่างไรใส่คุณครับ ชาวธาตุน้ำนะครับราศีมีนกรกฎและพิจิกนะครับ ก่อนสิ้นปีนี้เขาจะทำอย่างไงใส่คุณ อ๋อหนุ่มไม่อยู่หลายวันมาแล้วเนื่องจากหนุ่มไปเที่ยวที่ เชียงใหม่นะครับเพิ่งจะกลับมานะครับบินไปเที่ยวเชียงใหม่ปีนี้ไม่นั่งรถไฟแล้วแก่เกินจะนั่งรถไฟแล้ว ไม่ไหวแล้วสภาพร่างกาย กู เครื่องบินเถอะง่ายดี จองเอาล่วงหน้าราคาไม่แพง เอาดูบทสรุปนะฮะเกิดอะไรขึ้นครับระยะเวลาสั้นๆตรงนี้นะฮะ ก่อนสิ้นปีก็ทำยังไงใส่คุณ เด็กไม้เท้า Hierophant King ดาบสองไม้เท้าอัศวินอ้าวนะครับเขาก็ยังป้วนเปี้ยนชีวิตคุณอยู่นี่นะเขาไม่ได้ไปไหนหรอก อัศวินเท้าอัศวินดาบนะครับภารกิจงานอะไรของคุณนะผลประโยชน์อะไรนะนะครับก็ยังเกี่ยวข้องกันอยู่นะเดี๋ยวเขาก็โผล่เข้ามาก็ยังเกี่ยวข้องคุณอยู่ สิบถ้วยเก้าไม้เท้าเขาได้ตั้งคำถามคุณยังรักเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันโคตรล้มเหลวเลยมันไม่สามารถไปต่อได้หรือจะมากล่าวใจจะมารักแบบเดิมเขาเขารู้ตัวดีนะเขารู้ตัวดีและหนุ่มเห็นแล้วว่าเขาโฟกัสที่ผลประโยชน์เท่านั้นเป็นหลักนะครับครับเขาโฟกัสที่ผลประโยชน์เท่านั้นเป็นหลักและหนุ่มมองว่าเขาก็ยังมองคุณในแง่ดีอยู่ไม่ได้มองคุณในแง่วายวอดหรอกหนุ่มกลับรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้แม่งจะจบแน่ๆเลยเขาแอบกลัวสิ่งสิ่งนี้มากๆนะครับกลัวไหม กลัวแต่ไม่มากครับใช้คำว่ากลัวแต่ไม่มากและหนุ่มมองว่าเขาจะตึงเอาไว้ตรงนี้เพื่อผลประโยชน์และการงานหรือผลประโยชน์ทางธุรกิจนะ บางกรณีไม่มีอะไรหรอกก็อยากคืนดีนั่นแหละไม่อยากให้เลิกกันนะครับเขาก็ไม่ได้อยากให้คุณเลิกนะครับเขาไม่ได้อยากเลิกกับคุณ นะหนุ่มมองว่าเขาคง กลัว ความสัมพันธ์นี้จะล้มเหลวนะซึ่งเห็นแล้วเขาพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้อัศวินเท้าอัศวินดาบถึงไม้เท้ายังไงเขาก็ไม่ปล่อยมือคุณไปง่ายๆนะครับมีไพ่ชาวราศีพฤษภนะครับที่โดดเด่นโดดเด่นใบเดียวเลย ดูซิคุณทำอะไรใส่เขาล่ะ ชาวธาตุน้ำทำอะไรใส่เขาหรือ Temperance สิบเหรียญโถ Justice แม่ เออเอาก็ดีนะครับคุณก็พยายามรักษาผลประโยชน์ของตัวเองและรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะ Temperance สิบเหรียญ Justice มีไพ่ชาวราศีตุลราศีธนูอ้าวก็ดี ไพ่ก็ไม่ได้แย่นะครับคุณก็คงยอมกราวใจคืนดีเขานะครับ ขอคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ปิดท้ายตรงนี้หน่อยครับ ห้าไม้เท้านะครับสองเหรียญ การทะเลาะวิวาทครับมันจะทำให้เราเกิดความลังเลในใจนะครับการเสริมสร้างหรือนำปัญหาเข้ามาทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นมันจะทำให้คุณเกิดความลังเลในใจหรือบางคนบางท่านเอาโคตรเหง้าสักราชบุคคลอื่นๆเข้ามาเสือกในความสัมพันธ์มึงก็เตรียมรับปัญหาต่อไปได้เลย ครับ แอบส่องปีหน้าหน่อย ปลายปีคืนดีปีหน้าล่ะ อัศวินถ้วยนะครับสี่ถ้วยนะครับ น่าเบื่อความสัมพันธ์ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะครับประสาทแดกครับ เอาทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็แล้วแต่ไปชีวิตใครชีวิตมันนะครับดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ไสหัวไปชีวิตใครชีวิตมันไม่มีพลังบวกให้ครับอยากได้พลังบวกไปที่อื่นครับสวัสดีครับ